สวัสดีครับ พบกับคุณพ่อพาทำแล้วนะครับ สิ่งสำคัญในการเริ่มเลี้ยงปลาดุก มี 3 ขั้นตอนที่เราต้องเตรียมนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับคุณพ่อพาทำอีกแล้วครับ วันนี้คุณพ่อพาทำ จะนำเสนออาชีพเสริมนะครับ ในการเลี้ยงปลาดุกนะครับ และมีขั้นตอนในการต้องเตรียมนะครับ มีขั้นตอนที่ว่าเราต้องเตรียม คือ3อย่างตัวนี้คือสำคัญมากครับ ถ้าไม่มี3อย่างตัวนี้ การเลี้ยงปลาดุกของเราก็จะไม่ดำเนินการต่อนะครับผม ก็จะจบหรือว่าชะงักไปเลยทีเดียวเชียวครับ วันนี้คุณพ่อพามาดูนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกเก่าครับ เป็นบ่อปลาดุกที่ คุณพ่อได้เลี้ยงมาหลายปีแล้วครับผมบ่อนี้เป็นบ่อเก่าแก่ครับ เลี้ยงดีครับบ่อนี้ นี่เป็นบ่อเก่านะครับ เพราะว่าปูนของเรานะเพิ่งฉาบไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วครับผม เพราะว่าแต่ก่อนมันเก่าแล้วปลาของเรามันเลี้ยงไม่ค่อยโตนะครับ ก็คือมีการฉาบปูนใหม่ ตอนนี้ก็ได้กลับมาเลี้ยงปลาดุกอีกรอบครับผม สิ่งสำคัญนะครับที่3อย่างที่คุณพ่อได้พูดได้เอ่ยไปนะครับ ก็ สำคัญเลยขาดไม่ได้นะครับ คือ1มีบ่อนะครับบ่อในการเลี้ยงปลาดุกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนหรือว่า บ่อดิน นะครับ บ่อ คือเราต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับบ่อปูนถ้าเป็นบ่อปูนใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งก่อและฉาบใหม่ใหม่เลยนะครับ ขั้นตอนแรกอย่างน้อยเราต้องแช่น้ำไว้2 อาทิตย์ครับ ใน1อาทิตย์แรกเราจะต้องเอาต้นกล้วยนะครับ เอาต้นกล้วยมาสับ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 นะครับ ให้ละเอียดไปเลย แล้วก็แช่น้ำ1อาทิตย์ นะครับผม <coughs> แช่น้ำ1อาทิตย์แล้ว ในยางกล้วยนะครับเขาจะมีคือสามารถที่จะ เข้าไปแทรกซึมในตามในร่องปูนนะครับ ที่เราฉาบใหม่ มันจะทำให้ ตัวน้ำปูนที่มัน โดนน้ำมันจะต้องละลายออกมาใช่ไหมครับ แต่นี่คือมันเป็นการเคลือบนะครับ คือไปกัดในความเป็นกรดของปูนได้ครับ ในยางกล้วยมีสรรพคุณที่ดีมากครับผม กันปูนมันออกมานะครับ พออาทิตย์ที่2เราเอากล้วยออกนะครับ อาทิตย์แรกเราแช่ไว้1อาทิตย์เลย ปล่อยให้ต้นกล้วยเราเน่าไปเลยครับ ไม่เป็นไร ปล่อยน้ำออกนะครับ แล้วก็เอาใหม่ นะครับ พอแช่น้ำใหม่ก็คือทีนี้ไม่ต้องเอาต้นกล้วยแล้วครับ คือปล่อยน้ำทิ้งเลยสัก1อาทิตย์ เตรียมน้ำไว้นะครับ อันนี้คือ ข้อแรกนะครับในการเตรียมบ่อ1คือบ่อนะครับ สิ่งสำคัญมาก2แหล่งน้ำ แหล่งน้ำของเรา เราไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นแหล่งน้ำที่ฟิกตลอดไปนะครับ แหล่งน้ำแหล่งไหนก็สามารถเลี้ยงปลาดุกได้ครับผม ปลาดุกเป็นปลาที่ทนน้ำมากนะครับ แหล่งน้ำที่ไหนก็สามารถเลี้ยงปลาดุกได้ครับ ส่วนน้ำแหล่งน้ำของคุณพ่อนะครับ ก็คือมาจากน้ำบาดาลครับ น้ำบาดาลตรงนี้เราสามารถเอาขึ้นมาก็เลี้ยงปลาได้เลยครับ 2แหล่งน้ำของเราก็เป็นน้ำประปาก็สามารถเลี้ยงได้ครับ ต่อให้มีคลอรีน เราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ครับ ปลาของเราจะไม่มีการน็อกน้ำแต่อย่างใด หรือว่า 3 แหล่งน้ำจากแหล่งธรรมชาตินะครับ ตามห้วยหนองคลองบึง เราก็สามารถสูบขึ้นมาเพื่อนำมาเลี้ยงปลาดุกของเราได้เช่นกันนะครับ แต่แหล่งน้ำนั้นแหล่งน้ำธรรมชาติเราต้องดูนะครับ อาจจะมีศัตรูของปลาดุกติดมาด้วยก็ได้ครับผมบางครั้งนะครับออกคือสูบน้ำขึ้นมา อาจจะมีติดปลา ที่มันเป็นปลากินเนื้อเหมือนกันนะครับ อาจจะ มากินลูกปลาดุกของเราที่เพิ่งปล่อยนะครับ อาจจะทำให้เสียหายได้นะครับ ก็ต้องมีการกรองหรือว่าเอาผ้าแยงผ้าอะไรไปคลุมนะครับ ทางเข้าของน้ำไว้ กันพวกศัตรูของลูกปลาดุกของเรา มันจะเข้ามาดับ เข้ามาได้นะครับ นี่แหละครับสองอย่างแล้ว3นะครับ ข้อที่3ที่จะต้องคำนึงถึงเลยครับ ลูกพันธุ์ปลาดุกครับ ลูกพันธุ์ปลาดุกของเรา เราจะต้องเลือกฟาร์มที่ได้มาตรฐานฟาร์มที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เลือกลูกพันธุ์ปลาให้เหมาะสมกับ การเลี้ยงนะครับผม จริงๆแล้วบ่อปูนแบบนี้เหมาะมากที่สุดจะต้องเลี้ยงปลาดุกรัสเซียนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยเหมาะที่สุดคือบ่อดินนะครับบ่อธรรมชาตินะครับ คือถ้าเป็นบ่อปูนแบบนี้ลักษณะแบบนี้เหมาะที่สุดปลาดุกรัสเซียคือเหมาะมากครับ และ โตเร็วนะครับ วันนี้ ผมได้เอาลูกพันธุ์ปลาดุกนะครับ ในบ่อนี้มีอยู่ 450 ตัวนะครับ มาลงเลี้ยง นะครับผมการที่จะเอาลูกปลาดุกมาลงเลี้ยง เราต้องมีพื้นฐานนะครับว่าการหนาแน่นของตัวลูกปลานะครับว่า บ่อเรามีขนาดเท่านี้เท่านี้เราสามารถปล่อยปลาได้กี่ตัวนะครับบ่อของผมนี้ยาวนะครับ ความยาว 4 เมตรครับ ความกว้างเมตร50นะครับ เห็นไหม4 เมตร แล้วก็เมตร50นะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วอย่างน้อยตรงนี้ของผมมีอยู่ 6 ตารางเมตรนะครับ 6 ตารางเมตร คือมาตรฐานเลยจริงๆ ปลาดุกต่อ 1 ตารางเมตร จะสามารถเลี้ยงปลาดุกได้ 80-90 ตัวนะครับ ประมาณนี้ 80-90 ตัวความหนาแน่นของลูกปลาดุกเราจะไม่แน่นเกินไป และ เวลาพอปลาดุกมันโตขึ้นมานะครับผมคือความหนาแน่นของปลามันจะพอดีมันจะไม่ไปเบียดมันจะไม่แคบจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางครั้ง ปลาดุกของเรามันมีเงี้ยงใช่ไหมครับถ้าเกิดมัน แน่นเกินไปนะครับเงี้ยงของปลาดุกตัวนั้นมันจะไปทิ่มแทงกันเองนะครับอาจจะทำให้ปลาเป็นแผลและก็ตายได้ในที่สุดนะครับ นี่แหละครับสิ่งสำคัญนะครับ3อย่างที่เริ่มเลี้ยงปลาดุกสำหรับมือใหม่นะครับก็จะมี3อย่างตัวนี้สำคัญที่สุดครับต้องเตรียมเลยนะครับ1นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ1บ่อครับ บ่อ2แหล่งน้ำนะครับ3ลูกพันธุ์ปลาดุกครับ ถ้าทุกคนมีพร้อมแล้ว มี3อย่างนี้พร้อมแล้วสามารถที่จะเลี้ยงปลาดุกได้เลยนะครับจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือว่าจะเลี้ยงเป็น อาชีพหลักเลยก็ได้ครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับปลาดุกของเราเนี่ยก็แทบจะขาดตลาดกันแล้วครับจะหาซื้อกันยากแล้วนะครับผม อันนี้ของผมเอามา450ตัวนะครับบ่อนี้ มีอยู่6ตารางเมตรนะครับก็คือว่าถัวเฉลี่ยแล้วนะครับก็คือว่าไม่เกิน100ตัวต่อ1ตารางเมตรนะครับ มันจะเป็นเขาเรียก มันเป็นความพอดีครับผมในการเลี้ยงปลาดุกนะครับปลาดุกของเราก็จะไม่หนาแน่นจนเกินไป เดี๋ยวพามาส่องลูกปลาดุกนะครับที่เพิ่งปล่อยนะครับ นี่ครับผม ปลาดุกของเรานะครับ จะจับตัวกันเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เขายังเล็กอยู่นะครับอันนี้ผมซื้อมาในมูลค่าตัวละ1บาทนะครับเพราะว่าตัวจะเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ จะเล็กกว่านิ้วก้อยครับผมเพราะจะเป็นเล็กมากถ้าไซส์ใหญ่ก็จะเป็น ไซส์ละ3บาทไปเลยอันนั้นคือตัวใหญ่ไปแล้วก็ต้นทุนในการ เลี้ยงของเราก็จะสูงมากขึ้นนะครับ นี่ครับนี่ อีกสิ่งสำคัญหนึ่งนะครับ บ่อของเรานะครับควรใส่น้ำนะครับเนี่ยน้ำลูกปลาของเรายังเล็กอยู่นะครับควรใส่น้ำไม่เกิน50เซนติเมตรนะครับเริ่มแรกของการเลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดน้ำลึกไปนะครับลูกปลาดุกของเรานะครับในการกลั้นหายใจของเขา จะ น้อยนะครับ เขาจะต้องขึ้นมาฮุบอากาศนะครับอยู่ข้างบนผิวน้ำนะครับ ก็จะต้องสามารถที่จะขึ้นมาฮุบได้ สะดวกและรวดเร็วนะครับ ถ้าลึกจนเกินไปปลาของเราอาจจะมีการว่ายเพราะว่าลูกปลาดุกช่วงแรกเขาจะต้องลงไปทิ้งตัวนะครับอยู่ใต้อ่างเลยใต้บ่อเลยนะครับติดพื้นเลย เนี่ยเขาจะต้องขึ้นมาฮุบอากาศข้างบนนะครับ ถ้าตัวเขาใหญ่ขึ้นเราก็สามารถที่จะปรับระดับน้ำนะครับให้สูงขึ้นนะครับ เช้าครับลูกปลาดุกอยู่ที่ฟาร์มนะครับที่ผมไปซื้อมานะครับ1อาทิตย์ ผมเอามานะครับปล่อยเมื่อวานตอนมืดนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่เราปล่อยนะครับ ก็เลยเอาของอีกวันหนึ่งมาให้ดูนะครับเนี่ยครับ แหล่งน้ำเนี่ยคือแหล่งน้ำของผมคือน้ำบาดาลนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับจะได้ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเนาะแล้วก็ ติดตามการเลี้ยงปลาดุกรัสเซียในบ่อปูน ต่อไปนะครับผมนี่ครับ450ตัวครับปลาเขาจะจับตัวเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยครับ คือเขาจะอยู่กระจายไปทั่วนะครับเต็มบ่อนี่แหละครับ ตรงนั้นก็จะเยอะมากครับจะรวมตัวกัน นี่เห็นไหมครับผม น้ำของผมใส่ไม่เยอะนะครับไม่ลึกครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก40 เซนติเมตรนะครับ แล้วพอปลาดุกของเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะเพิ่มระดับน้ำได้อีกนะครับ นี่เนี่ยปลาดุกมันต้องขึ้นมาฮุบน้ำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ เขาจะไปรวมตัวกันอยู่แบบ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดติดตามให้คุณพ่อพาทำด้วยนะครับ ในการเลี้ยงปลาดุกรัสเซียนะครับในบ่อปูนเดี๋ยวจะพามาติดตาม อัปเดตการเลี้ยงปลาดุกของเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ3อย่างสิ่งสำคัญในการเตรียมที่จะเลี้ยงปลาดุกนะครับมี3ขั้นตอนดังที่ผมได้ แจ้งไปแล้วนะครับได้บอกไปแล้วนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ